สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคมค่ะ มาถึงตลาดก็เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ เรามาดูราคาผักกันเลยค่ะกะหล่ำเบอร์นี้ สิบสอง บาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็สวยหน่อยก็ สิบห้า บาท ผักกาดลุย สามสิบ บาท ชะอมกำละ ยี่สิบห้า บาท ผักอะไรข้าวโพด สามฝัก ยี่สิบ นะคะ เห็ดภูฐานแพ็คละ สิบห้า เห็ดรวม ยี่สิบ บาท ต้นหอมเบอร์รองนะคะ วันนี้มัดละ สี่สิบ บาท บรอกโคลี สามสิบห้า บาท ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท มะนาวใบละ สาม บาท อันนี้แพ็คละ สิบ บาทนะคะ ทั้งเห็ดเข็ม เห็ดนางฟ้ากะหล่ำละนี้ สิบห้า บาท ตะไคร้ ยี่สิบห้า บาท อันนี้ สองสามร้านนี้อยู่หน้าโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะ ถ้าเลยไปด้านนู้นจะไม่ค่อยมีร้านค้าแล้ว มะเขือเปราะ ยี่สิบ แตงกวา ยี่สิบ มะเขือเทศสีดา ยี่สิบห้า ถั่วฝักยาว สามสิบห้า บาท แตงร้าน ยี่สิบ บาท ฝักกระเจี๊ยบพริกหนุ่ม ถุงละ ยี่สิบ บาท หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ถั่วพลู สามสิบ บาท ผักกาดหอม ยี่สิบ บาท มะละกอยกถุง เจ็ดสิบ บาท แตงร้านยกถุง หนึ่งร้อย นะคะ ผักกาดหอมยังต้นใหญ่มาหน่อยจากกิโลกรัมละ สามสิบ บาทค่ะ กวางตุ้งดอกยกถุง หนึ่งร้อย นะคะ ใบบัวบกกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมร้านนี้ สามสิบห้า บาท พริกแดงก้าน ห้าสิบห้า แดงเด็ด หกสิบห้า ต้นหอมเบอร์รอง สามสิบห้า บาท ต้นหอมเบอร์สวย ห้าสิบห้า บาท ชะอมกำละ ยี่สิบ บาท บรอกโคลีสวยๆ สี่สิบ บาทค่ะ กิโลกรัมละ กะหล่ำเบอร์รอง สิบ บาท แตงกลางยกถุง เจ็ดสิบ บาท มะละกอดำเนิน สองแถว หนึ่งร้อย แตงกวาเบอร์รองนะคะ สิบสอง บาท มะเขือยาวด้านใน ยี่สิบห้า แตงร้าน สิบห้า มะเขือเปราะ สิบห้า มะระ ยี่สิบ หน่อไม้ฝรั่ง ห้าสิบ บาท ร้านนี้กะเพราเบอร์รอง สิบ บาท คะน้าต้นใหญ่ สิบสอง คะน้าต้นเล็ก ยี่สิบ บาท คะน้าเนี่ยสวยนะคะ พริกแดงชี้ฟ้า ยี่สิบ พริกหนุ่ม สิบหก พริกสวน เจ็ดสิบ มะระไชเท้า สิบห้า บาท พริกเขียวก้าน สี่สิบ บาท แตงร้านร้านนี้ สิบหก มะเขือเปราะ สิบสอง แตงกวา สิบสอง พริกเขียวชี้ฟ้า สี่สิบ น้ำเต้า ยี่สิบ มะระขี้นก ฝักกระเจี๊ยบ ยี่สิบ บวบงู ยี่สิบห้า มะละกอกิโลกรัมละ สิบสี่ ผักบุ้งไทยกรัมละ เจ็ด ยกมัด หกสิบ บาท มะเขือเปราะสิบแปด แตงกวาสิบห้า ถั่วฝักยาวเบอร์สวยสี่สิบห้าบาท มะระสิบห้า ไชเท้าสิบห้า มะเขือยาวยี่สิบห้า ผักบุ้งจีนสามสิบห้าบาท ผักบุ้งจีนแพงนะคะ บางร้านห้าสิบบาทเลยค่ะ มะเขือเทศท้อสามสิบห้า สีดายี่สิบห้า ผักชีลาวห้าสิบ ต้นหอมเบอร์รองสี่สิบ ผักบุ้งไทยนี่เบอร์รองนะคะ ยกมัดห้าสิบบาท ผักชีจีนร้านนี้เก้าสิบ รากผักชีสองร้อย ตั้งโอเจ็ดสิบเบอร์รอง นี่ก็ต้นหอมเบอร์รองนะคะ ผักกาดหอม พริกแดงร้านนี้ห้าสิบห้า ลุยสามสิบ กะหล่ำสิบห้า แครอทยี่สิบ ดอกกะหล่ำจีนห้าสิบบาท อันนี้เห็ดต่างๆนะคะ เห็ดหูหนูหกสิบบาท มะม่วงน้ำไม้ดิบวันนี้สามสิบห้าบาทค่ะ ถั่วฝักยาวร้านนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท ผักชีจีนร้านนี้ถูกมากเลยค่ะ กิโลกรัมละหกสิบ สวยด้วยนะคะเนี่ยแห้งๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ต้นหอมเบอร์รองค่ะสามสิบห้าบาท ถั่วฝักยาวก็เบอร์รองนะคะยี่สิบบาท ผักบุ้งจีนสามสิบห้า ผักกาดหอมยี่สิบบาท คะน้ายอดยี่สิบห้าบาท ร้านนี้ผักเบอร์รองกวางตุ้งสิบหก ผักบุ้งจีนสามสิบ ผักชีแปดสิบบาท บวบหอมด้านล่างขวามือยี่สิบบาทนะคะ ผักกาดหอมยี่สิบห้าบาท ขิงแก่แง่งเล็กๆแบบนี้นะคะห้าสิบห้าบาท กระเทียมจีนกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ยกกระสอบหกร้อยสี่สิบบาท เป็นกิโลเจ็ดสิบห้าบาทแบบกลีบนะคะ หอมพม่าสี่สิบบาท ยกถุงสองร้อยเก้าสิบบาท ผักบุ้งจีนสวยๆยกถุงวันนี้ห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ เดินไปเดินมาเจอพริกขี้หนูสวนค่ะ ร้านนี้ถูกมากเลยค่ะ กิโลกรัมละหกสิบบาท พริกเขียวก็กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้เว้นมาหลายวันเลยค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง และฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ